พระเจ้าบอกว่าคนที่จะบรรลุได้เนี่ยดูก่อนภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางสายเอกหรือสายเดียวที่จะทำให้สัตว์บริสุทธิ์ได้ แล้วท่านก็บอกว่าทางนั้นคืออะไร
คนถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่ได้เป็นพระภิกษุเนี่ยอาจารย์นิพพานได้ไหม
ทำสมาธิเนี่ยจะเพ่งไฟเพ่งลมเพ่งดวงแก้วดูลมหายใจเนี่ยทำให้จิตสงบแต่ไม่ได้ทำให้หลุดพ้นคัมภีร์บอกว่าต้องบวชภายในวันนั้นไม่งั้นต้องปรินิพพานเลย
ถ้าได้ฌานเนี่ยก็จะมีอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆรู้วาระจิตสามารถรู้ล่วงหน้ารู้อดีตชาติได้
ตัวเหตุก็คือการดับกิเลสผลก็คือไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วแล้วพุทธเจ้ายังจะเป็นศาสดาที่สอนเราตั้งแต่เข้าส้วมไปถึงนิพพาน เป็นทางเดียวที่จะทำให้เราบรรลุนิพพานได้ครับทางอื่นไม่ได้ครับ
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ เอฟ ซี เข้ามาที่ ไลน์ แอดบางอ้อหรือตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ อาจารย์ครับในส่วนตัวของอาจารย์เองมีโซเชียลมีเดียหรือมีช่องทางให้ เอฟ ซี หรือประชาชนทั่วไปเข้าไปติดตามผลงานของอาจารย์หรือว่าสื่อสารกับอาจารย์ได้บ้างไหมครับ Facebook หรือว่า
ก็ก็มีเพจมีธรรมะกำจัดทุกข์ก็จะโพสต์เรื่องธรรมะพุทธเจ้าบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นานๆอัพที่
ครับ
แล้วก็ Facebook ก็ชื่อดนัย ปรีชาเพิ่มประสิทธิ์เลยครับ
ครับถ้ามีอะไรสื่อสารอยากจะพูดคุยข้อธรรมะหรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆมีข้อสงสัยก็สามารถ เรียนปรึกษาได้เอาละครับท่านผู้ชมครับพูดคุยกับอาจารย์ดนัยนะก็สนใจในเรื่องของเต่า ที่บอกว่ามนุษย์เนี่ยจะมาเกิด
ครับ
เป็นมนุษย์เนี่ยเป็นคนขึ้นมาได้เนี่ยมันยาก
ใช่ครับ ใช่ ที่คัมภีร์อุปมาฮะพี่หนุ่มว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยท่านอุปมาว่าเหมือนเต่าตาบอด
ครับ
อยู่ในมหาสมุทรมีคนโยนแหวนทองวงเล็กๆลงไปในมหาสมุทรนั้น แล้วร้อยปีเต่าตัวเนี้ยมันจะโผล่หัวขึ้นมาเหนือน้ำสักครั้งหนึ่ง นั้นโอกาสที่คนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยท่านบอกว่าก็ช็อตที่เต่าเนี่ยมันโผล่ทะลุ
ห่วงแหวนหนุ่มวงนั้น
วงแหวนทองเนี่ยในที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรและร้อยปีครั้งหนึ่งนะที่จะผุดขึ้นมา
มันยากมากเอามันเป็นความยากที่ถ้าจะพูดในเชิงค่าความเป็นไปได้เนี่ยมัน impossible เลยนะ
น้อยมากฮะ
มหาสมุทรกว้างใหญ่แค่ไหนเอาทะเลก็ใหญ่มากแล้วโยนแหวนลงไปวงหนึ่งแล้วเต่าเนี่ยร้อยปีถึงจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วจะ
ใช่ครับ อืม ร้อยปี ผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วเสียบพอดี
ปากจะงอยของมันเนี่ยก็มาสวมกับ
ใช่สวมแหวนพอดี
แหวนพอดีเนี่ยดูว่าความยากมันขนาดไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะสิ่งที่พระพุทธองค์ได้พูดเอาไว้ได้ตรัสเอาไว้กับในเชิงวิทยาศาสตร์ปัจจุบันอะมนุษย์เนี่ยกว่าจะเกิดมาเราเกิดมาจากน้ำอสุจิของ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผู้เป็นพ่อ
ครับ
นะไปเจอกับไข่ของผู้เป็นแม่
ครับ
ความยากมันกว่ามันจะหาเข้าไปเจาะได้เนี่ยมันมา
อันนั้นถึงบอกว่าแค่ลำพังในชาตินี้เราก็เป็นหนึ่งในไม่รู้กี่กี่ล้านที่เจาะเข้าไปในไข่ของแม่ได้
ผมว่าตรงนั้นเนี่ยท่านน่าจะเปรียบเปรยกับการที่เต่าอยู่ในมหาสมุทรแล้วไป
ก็เป็นไปได้ครับ ใช่ใช่เขาจะต้องการเน้นไงฮะว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นของหายากฉะนั้นเมื่อมันยากขนาดนี้เราควรทำดี
เจอห่วง ครับ ก็จริง
อ่าเราควรทำดีเราควรหมั่นสร้างกุศลเพราะอะไรเพราะโอกาสที่ลงอบายแล้วมันจะกลับมาเกิดอีกเนี่ยมันยากอย่างนี้
ครับ
นั้นลึกๆเจตนาของคอนเทนต์เนี่ยต้องการบอกให้เราไม่ประมาท
คนโบราณมักจะบอกว่าคุณได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโชคดีที่สุดแล้วเพราะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีโอกาสสร้างบุญได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ต้องหมั่นทำบุญเพื่อให้หลุดพ้นในชาตินี้จะได้ไม่ต้องไปพบเจอกับความยากลำบากในภพต่อๆไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
จากที่ฟังอาจารย์มาเนี่ยก็คือเราไม่รู้ว่าเวียนว่ายตายเกิดมา
ใช่ครับ
มากมายเท่าไหร่กี่อสงไขย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
กี่มหากัปแล้วก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราเป็นมาทุกอย่างแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกฮะยกเว้นพระอริยะ
นะ ถูกต้อง
ถ้าเป็นอริยะแล้วเราก็จะไม่เกิดอีกโครงสร้างเรื่องจักรวาลวิทยาของพุทธกับฮินดูเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันมาก
ไม่มาละ ครับ
เพียงแต่ว่าพุทธเนี่ยก็อาจจะต่างจากฮินดูตรงที่ว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของฮินดูก็คือกลับไปรวมกับปรมาตมันซึ่งอาจจะเป็นอรูปภพก็ได้เราก็ไม่แน่ใจเนาะฮินดูเองเขาก็เชื่ออย่างนั้นว่าปรมาตมันเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งก็จะกลับมาแตกเป็นอัตมันย่อยอีก
ครับ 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 อืม
ซึ่งพระเจ้ามองว่ามันไม่จบจริง
ครับ
เพราะว่ากลับไปรวมได้แล้วก็ยังต้องแตกกลับมาเกิดอีกเพียงแต่นานหน่อย
ครับ
แล้วพระเจ้าจึงพยายามคิดถึงจุดที่ต่างว่ามันจะมีอะไรที่หลุดพ้นไปได้มากกว่านั้นไม่ต้องกลับมาเกิดอีก
ครับ ไม่ต้องมา
อยู่ในวงจรนี้อีกใช่
ว่ายวนในสังสารวัฏอีกแล้ว
ใช่ครับนั่นก็คือนิพพาน
การหลุดพ้นหรือว่าการพบกับนิพพานซึ่งเป็นจุดสูงสุดของศาสนาพุทธเราเนี่ย
ครับ ครับ
นิพพานคืออะไรอาจารย์ที่ที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เรา ไปเจอสิ่งนั้นเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยฮะ
ถ้าพูดให้ง่ายที่สุดนะฮะนิพพานเนี่ย ต้องเอาตามศัพท์ก่อนนะฮะนิเนี่ยแปลว่าพ้นออกไป
ครับ ครับ
วานะเนี่ยก็คือตัณหา
ครับ
นิวานะก็คือออกจากตัณหาออกจากกิเลสรากศัพท์เนี่ยนิรวานะนิวานะก็อันเดียวกัน
ครับ ครับ
นิรวานะเนี่ย
ครับ
ออกจากตัณหาก็คืออะไรก็คือการดับกิเลสชั้นนิพพานในแง่ของสภาพจิตนะฮะก็คือการดับกิเลสทั้งหมดก็คือโลภะโทสะโมหะเนี่ยดับ ดับเกลี้ยงพอดับกิเลสเนี่ยมันก็จะไม่มีปัจจัยให้ไปเวียนว่ายตายเกิดอีกนั้นตัวเหตุก็คือการดับกิเลสผลก็คือไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนั้นพอตายหรือปรินิพพานเนี่ยก็คือดับขันธ์ห้าทั้งหลาย
ครับ ว่างเปล่า
ดับสนิทเหมือนไฟสิ้นเชื้อ
อืม
พุทธเจ้าถามว่าไฟเมื่อดับไปแล้วไปอยู่ที่ไหนมันไม่มีที่แล้ว
อืม
ก็เข้าสู่ความศูนย์ที่เป็นสุญญตา
ครับแสดงว่าณเวลานี้พระพุทธเจ้าก็ ไม่มีแล้ว
เหมือนไฟสิ้นเชื้อใช่ครับปรินิพพานไปแล้วดับสนิทดับขันธ์ห้าดับสนิท
เหมือนไฟสิ้นเชื้อ ครับ
นั้นถ้าสำนักไหนบอกว่าพุทธเจ้ายังอยู่อันนี้ก็ต้องตั้งคำถามแล้ว
คนถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยไม่ได้เป็นพระภิกษุนะอาจารย์
ครับ
นิพพานได้ไหม
ได้ครับในสมัยพุทธกาลคนที่สัมผัสนิพพานเนี่ยก็จะมีสี่จำพวกนะพี่หนุ่มอาจจะเคยได้ยินพระโสดาบัน
ครับ
พระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์พระโสดาบันเนี่ยก็คือได้สัมผัสนิพพานครั้งแรกเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติซึ่งพระโสดาบันเป็นฆราวาสได้ เอายกตัวอย่างพุทธกาลนางวิสาขาท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี
อื ม ครับครับ
แม้กระทั่งเทวดาเช่นพระอินทร์เนี่ยในคัมภีร์ก็บอกว่าท่านเป็นพระโสดาบัน
ครับ
ฉะนั้นฆราวาสบรรลุธรรมได้สัมผัสนิพพานได้ซึ่งต่างจากพระภิกษุตรงที่ว่าพระภิกษุท่านมีศีลสูงกว่า
ครับ
แต่ถ้าเป็นฆราวาสบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็คือละกิเลสได้เหมือนกันแต่ว่าจะอยู่ในกรอบของศีลห้าเท่านั้น พระสกทาคามีก็คือมาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีกครั้งเดียวแล้วก็จะไม่มาเกิดในกามภูมิอีกแล้วนะครับก็เกิดอีกไม่เกิน สองสาม ชาติครับ
ครับ
ก็ยังเป็นฆราวาสได้อีกมีสมัยพุทธกาลมีพระสกทาคามีมากมายนะครับ
ครับ
ระดับสามพระอนาคามีที่มีปัญหาเนาะ <laughs> ที่มีบอกว่าคนเป็นอนาคามีเนี่ยอนาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมาไม่กลับมาแล้วต้องไปเกิดในพรหมโลกเท่านั้นนะครับอนาคามีเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเป็นอนาคามีประเภทไหนแต่คือท่านไม่กลับมากามภูมิแล้วแล้วก็จะปรินิพพานในพรหมโลกเป็นอรหันต์ในพรหมโลก
ครับ ก็แสดงว่าคนที่บอกว่าเป็นอนาคามีที่เป็นข่าวเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช่สิเพราะว่าเขาต้องไม่กลับมาเกิดแล้ว
ถ้าตามหลักการ ไม่ได้เด็ดขาดเป็นเป็นอนาคามียังไงก็ไม่กลับมาฮะ
ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าง
ถ้าถ้าจะกลับมาก็เรียกว่าอาคามีผู้กลับมา แต่แต่ถ้าเป็นอนาคามีคือไม่กลับกลับมาไม่ได้ครับ
<laughs> อนาคามี ต้องไม่มาแล้ว
มาไม่ได้ครับมามาเที่ยวได้เพราะว่าเป็นพรหมอาจจะมาเยี่ยมโลกอะไรเงี้ยแต่มาเกิดเป็นมนุษย์หรืออยู่ในกามภูมิไม่ได้อีกเด็ดขาด
ฮะ ไม่ได้แล้วสุดท้าย
สุดท้ายคือพระอรหันต์ก็คือสัมผัสนิพพานแล้วก็คือ
ครับ
หมดกิเลสสิ้นเชิงซึ่งถ้าว่าตามคัมภีร์วิสุทธิมรรค
ครับ
ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่ ถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของศาสนาพุทธเถรวาทเนี่ย
ครับ
ก็คือต้องผ่านความรู้หรือเรียกว่าญาณเนี่ยสิบหกขั้น
ครับ
นั้นผ่านญาณสิบหกรอบแรกเป็นโสดาบันเกิดไม่เกินเจ็ดชาติ
ครับ
ผ่านญาณสิบหกรอบสองเป็นพระสกทาคามีผ่านญาณสิบหกรอบสามเป็นอนาคามีและผ่านญาณสิบหกรอบสี่เป็นอรหันต์ถ้าพระอรหันต์เนี่ยถามว่าเป็นฆราวาสมีไหมมีเยอะแยะเลยฮะแต่ในคัมภีร์บอกว่าต้องบวชภายในวันนั้นไม่งั้นต้องปรินิพพานเลย
ครับ อื
ฉะนั้นในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีหลายท่านเลยอย่างท่านปุกุสาติเนี่ย
ม ครับ ครับ
ฟังธรรมพุทธเจ้าบรรลุเป็นอรหันต์
บรรลุธรรมเลย
บรรลุธรรมเลยแต่ระหว่างจะไปหาจีวร
ไม่ทัน
ไม่ทันฮะโดนวัวขวิดกดอุบัติเหตุก่อนปรินิพพานเลยนี่ก็เป็นกฎแห่งกรรมเหมือนกันท่านก็เคยทำกรรมมามีพระอรหันต์อย่างนี้เยอะพระพาหิยะก็เหมือนกัน
ครับ อาจารย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อาจจะบรรลุธรรมจนถึงขั้นนิพพานเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องทำอะไรบ้างในฐานะที่เป็นฆราวาสสมมุตินะฮะอาจารย์ขออนุญาตต้องวิปัสสนากรรมฐานไหมหรือว่าปฏิบัติตนเป็นคนดีทำบุญทำทานบรรลุธรรมเข้าใจรักษาศีลห้าไม่โกหกไม่ฆ่าสัตว์อย่างเดียวไหมหรือจะต้องไปในแนวทางของทำวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ อ๋อ โอเค อืม อืม ครับ
ต้อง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 ยังไง
จริงๆทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธทุกระดับต้องทำอยู่แล้วครับพี่หนุ่มแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราทำทานอย่างเดียวไปนิพพานไม่ได้ศีลอย่างเดียวก็ไปนิพพานไม่ได้สมาธิอย่างเดียวก็ไปไม่ได้นะฮะสมาธิที่ผมหมายถึงสมถะ
ครับ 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 ครับ
ที่ทำให้จิตนิ่งทำสมาธิเนี่ยจะเพ่งไฟเพ่งลมเพ่งดวงแก้วดูลมหายใจเนี่ยทำให้จิตสงบแต่ไม่ได้ทำให้หลุดพ้น
ครับ
แล้วก็หลายคนเนี่ยเวลาฝึกเข้าสมาธิขั้นสูงเนี่ยบางทีติดสุขในสมาธิละยากอีกต่างหากจิตสงบก็จะมีเลเวลของฌาน
ครับฌานขออนุญาตอาจารย์ตรงนี้ฌานมีกี่ขั้นฮะ
ฌานมีสี่
สี่ขั้น
มีรูปฌานสี่อรูปฌานอีกสี่เป็นสมาบัติแปด
ก็คือฌานเนี่ย
อันนี้คือฌานคือสมาธิฌานกับญาณไม่เหมือนกันนะครับฌานฌานเนี่ยเป็นผลของสมาธิ
นะ ฌานเนี่ยฌาน ที่บอกว่าถ้าได้ฌานเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆรู้วาระจิตสามารถรู้ล่วงหน้ารู้อดีตชาติได้
ใช่ครับ อ่า อ่า ทำนองนั้น
อันนี้คือเรื่องราวที่ชาวพุทธชอบและสนใจนะ
ใช่ครับซึ่งฌานเนี่ยให้ผลอย่างที่พี่หนุ่มว่า
ครับ
ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติเนี่ยท่านมักจะอุปมาการทำสมาธิว่าเหมือนหินทับหญ้า
หมายความว่า
เวลาเราหินทับหญ้าเนี่ยหญ้าถามว่าหญ้าโตไหม
ไม่โต
แต่ถามว่าหญ้าตายไหมก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
พอเรายกหินออกหญ้าได้น้ำได้แดดเป็นไงฮะบางทีงอกทะลุกว่าเดิมใช่
งอกงาม อืม
สมาธิเป็นอย่างนั้นฮะมันเหมือนการกดกิเลสไว้ นั้นครูบาอาจารย์หลายท่านที่ทำสมาธิขั้นสูงเลยแล้วบางทีโดนกิเลสหลอกล่อเนี่ยระเบิดเถิดเทิงเละเทะไปเลยเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันเป็นแค่สมถะคือกดกิเลสแต่กิเลสไม่ตายแต่วิปัสสนาเนี่ยเหมือนการถอนรากหญ้าเลย บางทีต้นหญ้ายังเหมือนอยู่นะแต่รากมันขาดชั้นใดชั้นนั้นครับฉะนั้นสมาธิเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาได้แต่ไม่ใช่ตัวทำให้เกิดบรรลุธรรมนั้นตัวที่จะบรรลุธรรมได้ต้องเอาคำตอบของพุทธเจ้าฮะพุทธเจ้าบอกว่าคนที่จะบรรลุได้เนี่ยท่านตรัสเป็นบาลีว่าเอกายโนอายังภิกขเวมัคโคสัตตานังวิสุทธิยาดูก่อนภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางสายเอก หรือสายเดียวที่จะทำให้สัตว์บริสุทธิ์ได้ แล้วท่านก็บอกว่าทางนั้นคืออะไร
ครับ
ยะทิถังจัตตาโรสติปัฏฐานาทางนั้นคือสติปัฏฐานสี่ เพราะนั้น
สติปัฏฐานสี่
ใช่ครับก็คือสติที่กำหนดรู้กายร่างกายของเรา
ครับ
รู้เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ
ครับ
แล้วก็จิตตานุปัสสนากำหนดรู้จิตความคิดความนึกคิดต่างๆแล้วก็ธรรมานุปัสสนาคือการรู้ธรรมะธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงอันนี้พูดให้ง่ายนะครับ
ครับ
เป็นทางเดียวที่จะทำให้เราบรรลุนิพพานได้ครับทางอื่นไม่ได้ครับ
สติปัฏฐานสี่
เท่านั้นด้วย
เอาละเอา เอฟ ซี ไปศึกษากันนะไปศึกษากัน
<laughs> ผมผมเชื่อว่า เอฟ ซี พี่หนุ่มน่าจะปฏิบัติธรรมกันเยอะแล้วหลายท่านน่าจะเคยปฏิบัติสติปัฏฐานสี่มาแล้วล่ะ
ตัวผมเองแม้ตัวผมเองก็พยายามนะคือ
ครับ
ดีใจ
ครับอ่ากำหนดรู้ใช่ครับ
รู้ว่าดีใจ โมโหหงุดหงิดเศร้ารู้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 ทุกอย่างมีสติ
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ถูก ถูกต้องก็คือรู้กายเท่าที่นึกได้
ครับ
เพราะเราไม่สามารถมีสติระลึกได้ตลอดเวลา
ครับ
คนที่จะมีสติสมบูรณ์ได้ต้องเป็นพระอรหันต์แต่แม้กระนั้นเนี่ยพุทธเจ้าก็พูดว่าการมีสติรู้กายเนี่ยหนึ่งต้องรู้ตั้งแต่ลมหายใจ สองรู้อิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม อิริยาบถใหญ่ยังไม่พออิริยาบถย่อยเช่นอะไรคู้มือเหยียดเข้าเหยียดออกกระพริบตา
โหอาจารย์แล้วบางทีเนี่ยวันวันหนึ่งหรือว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
โหมากมายมหาศาล
เราทำทั้งหลายอย่างแล้วเราจะรู้ทุกอย่างได้ไงอาจารย์ผมยกตัวอย่างนะผมคุยอาจารย์เนี่ยผมก็คูมืองอมืองอนิ้วผมกระพริบตาด้วย
ใช่ครับ ใช่ ถูกถูกใช่ ใช่ใช่
นะผมหายใจด้วยเข้าออกผมพูดอยู่ผมถามอาจารย์พอผมรู้ปุ๊บผมเข้าใจเกิดปัญญาอะผมก็รู้เกิดปัญญา
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับ นี่ไงเนี่ยพี่เนี่ยพี่หนุ่มก็โฟกัสตามได้หมดเลยรู้อย่างนั้นแหละครับอารมณ์ปัจจุบันอะไรเด่นเช่นเนี่ยผมยกมืออย่างเงี้ยคุยกับพี่หนุ่มก็รู้มือมือที่เคลื่อน
ฮะ รู้มือที่เคลื่อนมา
อ่ะพอพี่หนุ่มโฟกัสตาเราโฟกัสตากันก็กำหนดสติรู้ที่ตา
ฮะ อืม
อ่ะเนี่ยรู้ความหย่อนตึงที่มาอยู่ที่ก็รู้มือมือที่หย่อนตึงอย่างนี้อ่ะพอได้ยินเสียงมาก็กระทบลิ้มรสอาหารแม้กระทั่งในบาลีนะพูดอย่างนี้เลยพี่หนุ่มอุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานาการีโหติเธอย่อมทำความรู้สึกตัวในการอุจจาระและปัสสาวะแม้กระทั่งอึฉี่ก็ต้องมีสติ
ครับ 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 อืม
แล้วพุทธเจ้ายังจะเป็นศาสดาที่สอนเราตั้งแต่เข้าส้วมไปถึงนิพพาน อ่าเนี่ยคือหมวดกายส่วนหมวดเวทนาคือความรู้สึกก็คือเวลาเราประสบสิ่งอะไรขึ้น
ครับ
มีความรู้สึกสามอย่างมนุษย์เราสุข ทุกข์หรือเฉยๆกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยเกิดสุขกำหนดรู้สุขที่จะกินก๋วยเตี๋ยวนั่งนี่แอร์เริ่มเย็นหนาวสมมติทุกข์กำหนดรู้ทุกข์ที่รู้สึกเย็น
ครับ
อ่ะคุยกันเรื่องสนุกก็เกิดสุขก็รู้คุยกันบางเรื่องเครียดก็ทุกข์ก็รู้คุยกันบางเรื่องเฉยๆก็รู้นี่ก็คือมีสติอยู่เวทนา ส่วนสติอยู่กับจิตก็คือจิตเกิดโลภจิตไม่โลภจิตโกรธจิตหลงอะไรก็ให้กำหนดสติดูจิตมีอารมณ์ปัจจุบันอะไรที่มากระทบตามรู้ให้หมด เก็บหมดทุกเม็ดและสุดท้ายธรรมานุปัสสนาจริงๆมันละเอียดนะมันมีหมวดนิวรณ์ห้าอายตนะอะไรแต่ว่าพูดโดยย่อก็คือมีธรรมะอะไรที่ปรากฏขึ้น
ครับ
ทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีฝ่ายกลางๆก็ให้มีสติรู้ทั่ว และตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดญาณสิบหกที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนแรก
ญาณมีกี่ขั้นอาจารย์
ญาณมีสิบหกครับ
สิบหกขั้น
เอาละเอียดมีเจ็ดสิบส สาม <laughs> แต่ในวิสุทธิมรรคย่อให้เหลือสิบหก
ลึก ลึก
มากครับก็คือความรู้สิบหกขั้นที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ แต่เริ่มต้นจากการกำหนดสตินี้ก่อน
ขอให้ตามรู้ให้หมด
ใช่ครับ
รู้ทันอารมณ์ตัว
วงเล็บเท่าที่ได้
เท่าที่ได้เท่าที่ได้นะเท่าที่ได้แล้วมันจะไปถึง
ใช่ครับ
ญาณสิบหกได้ยังไงฮะ
ญาณสิบหก ก็พอเรากำหนดสติอย่างเงี้ยปัญญาก็จะค่อยพัฒนาขึ้นเหมือนเราเก็บแต้มเก็บเวลเก็บเวลไปเรื่อยๆฟาร์มฟาร์มตัวเองให้เลเวลสูงขึ้นเรื่อยปัญญาก็จะเกิดสิบหกขั้นตั้งแต่ญาณที่หนึ่งที่รู้แยกรูปแยกนามรู้เหตุปัจจัยจนถึงความหลุดพ้นในญาณที่สิบหก
ญาณเนี่ยคือเป็นเรื่องของปัญญา
ในพระไตรปิฎกมีคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องปัญญาโดยตรงเลยฮะถ้าพี่หนุ่มสนใจจะไปค้นต่อเรียกว่าคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค
ครับ ปฏิสัมภิทามะ
ใช่ครับพูดเรื่องปัญญาล้วนๆเลยเจ็ดสิบสามแบบ
มีปัญญากี่แบบเอา
อ่านแล้วเหนื่อยฮะ
ไป ไม่แต่ได้ปัญญาแต่ได้ปัญญาเอาละท่านผู้ชมนะฮะก็อยากให้ไปฝึกฝนกัน
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อย่างน้อยที่สุดเลยอย่างน้อยที่สุดรู้ขณะที่ที่เราทำอยู่ก็พอ
ใช่ พระเจ้าสรรเสริญอย่างนั้นครับพี่หนุ่มพระเจ้าบอกว่าคนที่เห็นความเกิดดับเนี่ยสมมติเนี่ยเราเห็นความเกิดดับง่ายๆเนี่ยพี่หนุ่มเช่นเนี่ยมือเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะพอเราเคลื่อนมาตรงนี้มือที่อยู่ตรงนี้ดับไปแล้ว
เท่าที่รู้ได้ฮะ ฮะ
ถูกไหมมือตรงนี้อยู่ตรงนี้มือกำขึ้นมามือที่แบก็ดับไปแล้ว
ครับ
นี่ก็คือความเกิดดับแบบหยาบๆถ้าเรารู้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นไตรลักษณ์แล้วเนี่ยคือความไม่เที่ยงแม้กระทั่งร่างกายเราเนี่ยยังอยู่คงทนสภาพเดิมไม่ได้เลยเราคุยกันหลายชั่วโมงเนี่ยต้องพลิกตัวต้องเคลื่อนนั้นไตรลักษณ์เนี่ยมันบีบเราแม้กระทั่งทางกาย
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้พระเจ้าบอกว่าผู้ใดก็ตามนะฮะเห็นความเกิดดับแม้ลัดนิ้วมือเดียว ผู้นั้นประเสริฐกว่าผู้ไม่เห็นความเกิดดับมีอายุตั้งร้อยปี
อืม
นั้นเนี่ยแต่ละวินาทีเนี่ยเราไม่ทำให้มันสูญเปล่าสติแทรกได้แทรก
รู้
ใช่รู้ไป just แค่รู้ฮะไม่ใช่ว่าบางคนไปเข้าใจผิดว่าปฏิบัติธรรมแล้วห้ามโกรธห้ามโลภห้ามหลงไม่ใช่
รู้ โกรธก็รู้
โกรธก็รู้ว่าโกรธหลงก็รู้ว่าหลงโลภก็รู้ว่าโลภไม่ใช่ไปแกล้งว่าฉันไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนั่นไปภูมิธรรมพระอรหันต์
เอาแต่ถ้ารู้แล้วไหลไปเรื่อยตามอารมณ์นะฮะอาจารย์ไปเห็นคนนี้สวยอุ้ยหลง
อ่า อืมอ่า
รู้นะหลงรู้
อ่าบางทีลูกลูกงองแงอย่างเงี้ยเราก็รู้
รู้แต่ เอาตามไปเลยเงี้ย
อ่าถ้ากำลังเราพอมันหยุดได้แต่ถ้ากำลังไม่พออย่างน้อยรู้เท่าทันก็ยังดี แต่อย่างน้อยการรู้แทรกเนี่ยมันต้องทำให้โลภโกรธหลงมันเบาลงอยู่แล้วก็โกรธนะบางทีลูกหงุดหงิดงอแงเราก็โกรธแต่ถามว่าเรารู้แล้วความโกรธมันเบาลงมันก็เบาลงแต่บางครั้งเราก็อดไม่ได้ใช่ไหมที่จะหงุดหงิดเหมือนกันฮะกิเลสมันก็เป็นอนัตตา
อืม
ที่เราจะบังคับบัญชามันไม่ได้สติเราก็ไม่ได้บังคับบัญชามันได้ของทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยขอให้เรารู้ตามจริงเท่านั้นเอง
รู้แล้วจะมีกำลังในการที่จะ
ละ
สกัดกั้นละได้ถ้ามันเป็นสิ่งไม่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือถ้ามุดรู้แล้วยังละไม่ได้ก็ขอแค่รู้มันจะบรรเทา
ใช่ครับ
สิ่งที่แย่มันก็จะแย่น้อยลง
ถูกต้องครับ
หรือมันอาจจะไม่แย่เลย
สิ่งที่ดีก็จะเพิ่มทวีคูณ
อืม ก็จะเกิดเป็นปัญญา
ใช่ครับ
อันนี้คือปัญญาที่เราพูดถึงนะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะนำพาไปสู่ความหลุดพ้นนั้นขั้นลึกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็หวังว่านะทุกคนจะไปถึงขั้นนั้นได้ และแน่นอนว่าสิ่งที่เราพูดคุยวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย
ครับ
อาจารย์ครับก็อยากจะให้อาจารย์ได้ฝากถึงสังคมปัจจุบันคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันที่ยังมองโลกบางทีเนี่ยไปทางนู้นไปทางนี้ไม่ได้เจอทางที่มันถูกต้องสักทีเราควรจะทำตัวอย่างไรครับ
ครับ ครับ คือจริงๆสมัยนี้ก็เป็นโลกแห่งการเปิดกว้างนะครับ
ครับ
ศาสนาพุทธเนี่ย ก็อยู่ในสังคมไทยมานานแต่ว่าอาจจะด้วยความที่ศาสนาพุทธของเราเนี่ยมันไปฟังก์ชันกับหลายอย่างมากเกินไป
ครับ ครับ
จนทำให้หลายเรื่องก็เหมือนที่ผมตอนเด็กๆเองผมก็ไม่ได้ศรัทธาในศาสนาแต่ว่า ผมเชื่อว่าพระธรรมเนี่ยมันมีความทันสมัยอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ศึกษาและปฏิบัติเขาอย่างจริงจัง
ครับ ครับ
ถ้าเราลองอ่านพระไตรปิฎก มากขึ้นเราก็จะเห็นว่ามันมีขุมทรัพย์ทางปัญญามีเรื่องหลายเรื่องที่
ครับ
น่าสนใจที่เราคุยกันไปหลายชั่วโมง
ครับ ครับ
แต่การอ่านตำราอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้เท่ากับการปฏิบัติ
ครับ ครับ
อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยพอได้ปฏิบัติมันก็มีโอกาสพลิกชีวิตพลิกจิตใช่ไหมครับฉะนั้นก็อาจจะฝากว่าเออถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะทดลองความรู้เนี่ยไม่ว่าศาสนาใดก็ตามเนี่ยเราอาจจะต้องศึกษาอย่างจริงจัง
ครับ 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 ครับ
และเมื่อศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างจริงจังการปฏิบัติที่ออกมามันต้องตรงกับหลักการถ้าหลักการว่าไว้อย่างนี้ปฏิบัติถูกต้องแล้วผลออกมามันเป็นอีกแบบมันก็แปลว่าเอ้ยมันไม่ถูกมันต้องมีอ่ามันต้องมี
มันไม่ใช่ละ
process อะไรบางอย่างที่มันผิดพลาด
ครับ
ทีนี้ก็ถ้าเราจับหลักตรงนี้ได้เนี่ยถึงแม้พฤติกรรมของคนจะไม่น่ารักจะเสื่อมจะอะไรก็แล้วตามแต่ว่าถ้าเราเข้าถึงหลักธรรมเนาะสัจธรรมมันอยู่อย่างนั้นนิรันดรมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรายึดถือในสัจธรรมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรต้องอกหักไม่มีอะไรต้องผิดหวัง
ครับ
ไม่มีอะไรต้องนอกทางเพราะว่าสัจธรรมดำรงอยู่แล้ว
ครับ
เราเป็นแค่ผู้เข้าไปรู้ซึ่งก็ไม่ต่างจากที่พระเจ้าก็เข้าไปรู้สัจธรรมเช่นนี้แล้วมาบอกเรา
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ถ่ายทอดให้กับพวกเราไว้นะฮะก็คือหลักธรรมคำสอนอยากให้ยึดตรงนั้นเป็นแก่นนะ
อันนี้พระพุทธเจ้าพูดก่อนปรินิพพานเลยว่าบอกกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เธออย่าคิดว่า
ครับ ครับ
เมื่อพระศาสดาล่วงไปแล้วเนี่ยศาสดาจะไม่มี
ครับ
พระเจ้าบอกธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันใดที่เราตถาคตได้แสดงและบัญญัติไว้ดีแล้ว
ครับ
ธรรมวินัยนั้นแลจะเป็นศาสดาของเธอต่อไป
อืม
แล้วก็ตรัสให้ทำกิจทั้งปวงด้วยความไม่ประมาท
ครับ
ในความไม่ประมาทนั่นก็คือสติ
อืม
และสุดท้ายพระเจ้าก็ฝากสติกับธรรมวินัยนี้แหละให้เป็นหลักการอยู่ต่อไปอันนึงเป็นหลักการในเชิงปริยัติอีกอันนึงเป็นหลักการในการปฏิบัติ
อืม
นั้นศาสนาก็มีสองอย่าง
ครับ
การศึกษาและการปฏิบัติ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะรองศาสตราจารย์ดนัย ปรีชาเพิ่มประสิทธิ์เป็นอย่างมากเลยนะฮะที่สละเวลาแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าบทสัมภาษณ์นะฮะในครั้งนี้ก็จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับหวังว่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์อีก
ครับพี่หนุ่มครับ ยินดีครับพี่หนุ่มครับ
นะฮะในโอกาสต่อไป ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ